สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กลางสวนมันฝรั่งนะ มันฝรั่งประมาณนี้นะ ก็จะสามารถขุดได้แล้วนะ หลังจากที่ดอกเขาร่วงไปเนาะ วันนี้เนี่ยนครมาด้วยนะทุกคนนี่ นครวันนี้มาทำอะไร มาทำอะไรวันนี้ ฮะ มาขุดมันฝรั่งใช่ไหม วันนี้จะเอากลับไปกินไหม จะเอากลับไปกินกี่ลูก ดอดูเยอะเอาแบบเอาเยอะๆเลยใช่ไหม อุ้ย เน่า ลูกใหญ่ๆ
อาตะเกียบถอดกลน
อาตะเกียบโอตุอีตุลาลอเบ นี่อลอเบ อยากคูเขาคูรอ
เย เย
เฮ้ยอาตะเกียบ
ที่หมอ พ่อนั่นเลยจ้ะที่หรอ
อ๋อแล้วนั่นหยาดิเนาะ
อ๋อแล้วนั่นหยาดิ
แต่ก็ละมุนดาดา
ละมุนดา
အမေချိလာ UA တဲ့ UA ကဘကဲပါနော်
အယသာနေတဲ့နာယူမတဲလဲမာဖေးရတာလော်တကေအိုတကေပါနေဟဲအိုကဘူအိုတနေပါ
နုဖေးကြလက်တဲကရခတဲ့မောဟဥဖီယာ
အာရပွားတဲ့ဖလာဘာမင်းတဲ့ဖလာနိုမတဲ့နော်ကပါတဲ့နာ
ခတဲ့မောဘချီတရောလင်း
မဟာလေခတိစေခုမေဒါတကပွားလေဘာဝနာဘာချီလေလို့
ဘာဝရဲနာ
တဲ့ကြည့်ပါရဲသားဘဟဲပွားထားလဲ
ပါကေတဲ့နာဒီပါမေတကရနေယေဤပါရပါကလိုက်လေလား
แต่ไม่ได้มาได้ว่าจะหรอหายโกญาดิ แต่ว่าไม่ได้กินมันเนี่ยว่าดิ
ฮะ
แต่ก็ไม่ได้กินมันเนี่ย
นี่จะเสียดิ
แต่ว่านี่มีเว้ย
ကငါမြတဲ့
อยู่ไรพี่ไป
มาเลยเรามาพี่จะได้กว่าแต่มั้ง ฮะ
ไม่แต่นะแล้วพออยู่ขอบพูดนี่แหละมันนี่เลย มาแต่แล้ว ที่อยู่แล้ว
นี่ก็ได้ยัง
เออเลยลีตาจะไปดิ เฮ้ยแต่นาบีขี้กันมอนะ
เดียรูน่ะ
แต่อนุรัวอภลาลอนมอ
เออคลาลอน
อภลาลอนลี่จะเจดีลี่จะอุตเพียวละมอละกัน
อ๋อแค่คู่รุ่นเนาะแค่คู่รุ่นเนาะ
ฮะ
แค่คู่รุ่นเนาะ
อืม
แค่ที่โกเนี่ย
เออ เฮ้ยที่ตัวลอนเนี่ย
มาเด้อยัง
มาเป็นอะไรอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ยมั้งลอยงานนี้เราเขาอยู่บกินนี่เลย
แล้วเอายามาอ่าน บัวตัวอ้อดิเว้ย บัวเตลังอ้อแล้วมาเตยังฮะเนี่ย แต่ตัวเว้ยบัวเยอะๆ นี่แม่ทอกกันเลยนี่ที่ว่าตะบนนี่อุปปลา
ลูกใหญ่มากๆเลยมันฝรั่ง
ตามองหาที่ไหน
โอ้ มันเยอะมาก เยอะจนแบบเก็บไม่หมดเลยอะ โคตรเยอะเลยอะ โอ้โห นคร อ๋อ อยู่นู่นเหรอ
มาดาโลลาโล มาท่าอุภัยบ่อุภัยอุภัยก็มานี่ลูตีไปใต้แล้วลูตีละ ฮะ
อยู่ร้านใจไม่แข็งอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวตีก็มาแพ้แล้วแต่มาหล่อแล้วก็อุป
เวลาอยู่เมื่อออกแล้วนี่แต่ก็เกมมีว่าแกนอนนามีจริงหรอก มาโทษแล้วเกม ถ้านาไม่ว่าจะเกม
เนี่ย โอ้ดิ โอ้ได้ที่นี่ โอ้โห
นี่ยันนี่ก็ร้านเอาบัตรก็ได้ ที่นี่ลีนแม่เนี่ย
ဘိုတကပါနေကေလခေါနေ
ခေါ်ဝလဲနာနဲ့နေဟူနေ
မဲရာမိုရ
หนักไหมนคร ไม่หนักเหรอ
โอเคมันไม่รู้เรื่องนี่ มีว่าดิ เออ เราจะได้มุนหน่อยมาเลย สพอมึงเนาะ
วันนี้โอ้แต่
จะโอ้ย
ทุกคนคะเกิดอะไรขึ้นกับนคร เอาก้อนหินขึ้นมาก้อนเบ้อเร่อเลยนะ จะโดนหัวใครไม่รู้นะทุกคนตอนนี้ เพราะว่านครเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โกรธหนักมาก เพราะว่ามีคนแกล้งโยนหินใส่เขานะ เอาก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่งเนี่ยใหญ่มาก ใครทำนคร
ไปเลยจ้ะ
ฮะ
รับคุยละ
ใครทำ เหรอ อันนี้จะไปเอาคืนใช่ไหม อันนี้จะไปแก้แค้นใช่ไหม จัดการไป ไปจัดการเลย
แม่ บ้าผัดมา
ในครอบครัวแปดก็เป็นดาวคอย
ตีกันบ่ ฮะ 我去ตีกันที่กูบ่ บ่ตีบ่啊，他บ่ตี他บ่
ยาชาเดนะคูเจกา
นักคอย กุยถุมะไอ้ กุยกุย กุยเลย กุยเด้เลยเด้
โอ้ยอันตรายเลยนะนครอ่ะ โยนแบบแรงมากเลยนะ
กุยที่ละคอยยะคอ นักคอเรีย
พอแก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 ไปล้อเล่นนะล้อแก
นักคอ ไอ้ เดียวเลย
มาตัวทาคุล่ามา ไป ทาคุล่า
ดีพอดักชลอเจอนะขอแต่ ชลอบอกละ
นครอย่านะ อย่ารู้เปล่า
ไป มาเก็บท่าไป
给穷关了了，
เนี่ยปั๊มมันยอดละแต่เลย
ไป
ชอบละเจอแต่ ชอบละเจอแต่ อาตาบ้าทอไปจ้าแต่ร้านเลย มาทอเวลาเหรอ
มาทอขี้ที่สิจี
เดี๋ยวกินละช่
ระวังนะระวังนะนั่นน่ะนครถือไม้นะ
โอ้จ้า นักขอกันนะเชื่อตะกินมาเค
แก กินละกินละกินละ
มาเคมาเค มากูเราแจ้งว่าต้องตัวก่อนเนี่ยนะ
ไปนครลงไปข้างล่างไป
有老来的，
出来来出来，拉拉拉拉，
快脱了，落哪个呢？
拉来出去了，拉别别了。
落来没开个？没开呢？那个？
คาคากิโลคาคา
啊，脱那个，嗯，要干这就。
นครโกรธหนักแล้วนะ
กินละแค่
亏了他妈，我操屁啊！
มาดิ
为啥他妈我？
กินละกินละกินละ
给他抽，给他亏了多少钱呢？
ขอคุยท่าขอ
落了你没啥子，落了呢？为啥子呀？
กินละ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 
给他没啥没啥，为啥？
อย่าให้นครโมโหนะเนาะ ใช่ไหม
ก็ลองตัดกินละพี่
给他抽啊，给给了给了个，给他抽个，
คนได้โทรมาน่าจะไรขอ
ฮะ
โทรมาน่าจะไร
啊，亏了抽吧，亏了亏了呢。
นี่เวียท่าเวียท่าเลย
我那几问，
ดูแพ้ใช่ขอ
กินละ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 
给了人抽了，给了给了不好了，给了人摸的，给了抽。
<laughs>
那这怎么？那个我给了，那个人，那咱
นครอย่ารอช้า
那啥人打多多了这个呢？为那点多呢？那个人呢？啊，没回来了吗？哎那，我谁来摸呢？你多年嘛啥？
จัดการเลยนคร คนชอบแกล้งอย่างเงี้ยต้องโดนจัดการเนาะนครเนาะ ด่ามันให้เข็ดเลยเนาะ
ตัวเนี่ยหรือ บ้าเวนอกกี้ นอกกี้อ้วน โคเฟอ้วนนอกเนี่ย บ้าเวนอกกี้อ้วน
นครเนี่ยลงไปแล้วนะทุกคน ถ้ามีคนแกล้งเนี่ยนครเนี่ยแกจะอาละวาดเสียงดังมากนะ เมื่อกี้เนี่ยยังไม่หนักนะ ถ้าหนักๆนี่คือใครก็เอาไม่อยู่เลยนะทุกคน คือแบบน่ากลัวมาก ตอนนี้เราได้แตงกวายักษ์มาหลายลูกเลยนะ
มันก็เลยแค่จะ
แตงกวายักษ์หรือว่าแตงกวาป่านั่นเองนะ
你咋吃肉嘛？
นั่นสักกันอ๋อ
เซล
อ้าว
แต่สงสารน้องไม่ได้เสียโมเสียโม แต่ที่เธอ
โอ้เยอะมาก ตอนนี้นะเรากำลังจะยำแตงกวายักษ์หรือว่าแตงกวาป่านั่นเองนะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ
โดเรมอน
อร่อยจนน้ำลายไหลเลย
ดูกว่านี้เราว่าจะแล้วคนสั่งตัวนี้ อาชีพคู่พัดด้วยเนี่ย
นี่จะจบเกี่ยวน้ำมันเนี่ยฮะมันหมกนะ
ได้ไม่กินหรอก เจอกล้วยอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเราขนยางหมูนี่
แต่ก็ห้าว่าเจนเนาะก็แก้วเนาะ เพื่อห้าคือว่าเขาจะควายเจนเนาะ
ฟาง
นี่จะการงานควายคือก็แก้ว
ควายแล้วคือ
ลายมุสยาปาเจน
แล้วก็บอกนะ
พันละเกลที่ต่อกันเดีย แต่ก็หมดจะได้พันละเบากะกะเว้ย
โน โน นักเอ้เนาะ อ่ะถือเลยเหรอ
ขุดแล้วที่นี่ว่า
เนี่ยนี่ที่นี่ เยอะ
ที่โลโลอ่ะ
ลากระบอก
ชาเลนคอฟฟี่
ลากระบอกแล้ว
ไม่ได้นั่นดอย นักร้องก็อยากกันเนยอ่ะ
ด้วยนะ
อ่าลากระมอยไม่เหนื่อยเถอะกล้องว่ะ แช่ขมุนเนาะล่ะ
เย่ชูให้เลย
เต้นเนื้อไป
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เต้นเนื้อน้อยเดียว
เย่ไป
ไม่ยก็โทรแล้วจุกสานะก็อย่าแล้วเคยมา
ไปป้ามาไม่ตาเนาะ
ลูกอันนี้มันเฮียตู้เลย แล้วพลายตาช่วย
Jari bune luke. Ata wen kia.
อ๋อสมัย บ้ากันมั้ย
นอนนี่คืออะไรจ้อยโอ้ดีตัวอาจจะเบี้ยวผู้ดากาเป็น
เฮ้ยจะเป็น
เบี้ยวรอบเราอุนก็ละ ปจินคอราตะกาตะกา
แต่ภาษาเสกันก็โอ้ยดีมั้ยวะ
มาให้ฉัน
มาตื้อภาษาโหอเสีย
มาเทือโอเวบออีชาลอง นอนไม่ตาละนอนขนาดเละละเจนี่นะ
กะปีปไกอีสักเชฟไกตีละเลยเช
จอเลย
กะปีการานะบอกเลย
จอ ลีอาดีวี
มุสากันเลยช่วยนะ
จอ
สากันเลยช่วยนะ
จอ
นี่นี่
มุสาเลยได้ราคาเรียนโกปาบิ
ไอ้แต่เฮเลย
เป็นได้ใช้โทรศัพท์
อีโกพยันดา
ขอใช้ได้ดิ
อันบุญที่มาแล้วเราปรุงอะไรนะ สวยแล้วจ้อแหละมาเป็นเค้กโต้ด้วยสวยแล้วคือจะสวยนะ
จอ
มาจะสวยนะแหละพุดาที่ละล่ะ
ลองมันหน่อยเถอะ
ที่สาใคร
มาจอแล้วท่านปลอดภัย
ผัดผมมาแล้วแต่เราล่ะ รู้แหละ ใส่ลงไปใส่ลงไป
หน่อยเต๋อเกลือชาเนี่ย
มาเหรอ
น่ากิน
อากาเปลี่ยนในประตูกากู
ดีดีมา ดีดีนะอะไรเฮเลย
ยานแต่ผ้าแต่
ปรุงรสด้วยพริก กะปิ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือ ผงชูรส มะนาว
อ่ะเลอะเลอะเลอะ
เนี่ยแป๊บว่าโดน
เย้
แป๊บว่าภาษาลอยใส่เชือบุรีหมอ มันข้อนี่เดือกะปีกะเปลือน
ยแล้วโทษแต่นี่ยแล้วจอบอกชูเลยยให้
มันมาหน่อยเต๋อขี้เบียร์
เนี่ยมีอะไร
มีเลยอ่ะมีเราเลยมีเราพัดจีบาเลย
ทัวร์มาทัวร์เลย
พัดจีเอโดนะจี เลยเลยเลย
พัดจีเอดู
พัดจีเอโดนะจี
เดี๋ยวดักซื้อกันเลยปะ
เนี่ยพัดจีเอโดก่อนนั้นน่ะ น่ะโบจัน
ทัวร์มาทัวร์
อ่าพูดฮะวันนี้ตัดก็บ่รู้
อับลาจีก่อนนะปองก่อน ได้
ที่น่ะเตยแน่โท
ป้าจะสักอ้วนมันไม่ไหนกัน
โอ้โหกันม
ซีโมซีโมไปนี่สัก
เด้ลูกพ่อ
นู่นเลย
ตีไม่ลวกขา
คลอพายินและผูก็ที่โลโลถูมา นี่ขอซื้อกันเลยบุเลย
อันเตละจอน
เนี่ยขอเลยเว้ย
เหรอ
แล้วคนงานชอบจะเดินกับฮักโลบ้านเนี่ย
แล้วก็กรอบของมัน มันต้องกรอบแตงโมอย่างนี้
ขอซื้อกันนะ ขยับไป ท่านนี้เด้อแช่ดีกว่า
ก็จะต้อง พ่อจะเก็บเฟี้ยน้ำเมื่อดา
ขอละใครจะปลีลงมา เท่าไหร่ยะ
ตีละยะ
อาบมาฮักดึกเวลาตีตอนนี้บะไม่เลย
โน่
ชอบนี่
โน่อนุ
มอมันนักขอหาอ้อแต่ที่
โน่
ทอทอละละ
ขอละเคลีย
โน่ชอบแค่เนาะ อนุ ชอบแค่เนาะ
ผมมันเตอร์บีได้นะ
เนี่ยนี่เมตตาที่เราจะเพี้ยอันนอเตอเนี่ย
ที่เราจะ
นี่เนี่ยไม่ช่วยเนี่ยพี่
ใส่สปอร์ตวันนี้เกี่ยวเลย
พอเราเล่ภาษาโฮออดไปจากก็เจ๊เนี่ย
โอ้แต่กันดูดูเจ้าละ
นี่คือดาเขาดูเลยเนี่ยเบียร์บิดบิน
ก็มีเนี่ยเจอเลย มีเรื่องเครื่องนอนนอน
อ้าม
เนี่ยดูรอที่เนี่ยดูรอที่เดียว
เบลอคือว่า
เครื่องแบบว่า
เนาะ ช่วยเกี่ยว
มันจะมามาเลยว่าไม่กินนี่กินไม่เดินเดิน
ล่างมือไป
ไป
ใช่จะมีอะไรจะรู้เลย
คือเจียเลย
มันจะมีขอบใต้นี่นะ จะมาสินะ
ที่พ่อนี่พาที่เวลาคืน
มาสมุน ที่สมุนบ้ากูจะแต่ร้อน มันน่า
มองไอ้ทีหน่อยแกยัง
มาจ้ะ โอ้ย มันก็เลย
ขึ้นนี่แล้วไปแต่ไรหมดเนี่ย ตื้อขี้เชียร์ละ ตื้อขี้เชียร์
ที่นี่เนี่ย
กาเขา
ตื้อเสียชีวิต
ตื้อเสียชีวิต
ตื้อเสียชีวิต อันนี้นะคิดคิดแต่เนี่ย เนี่ยนะไอ้ตื้อเขาละเสียชีวิต เยอะชิ้นนี้วะเยอะชิ้นกู
ยามาเรียนนี่แต่คุชีอะ
ฮะ
เมื่อฮะเราวันไม่คู่ละอาทิตย์
นี่ละฮะเนี่ย
เราบ้าคุชีแบกแกท่อคุลาคุ
คุชิมาเนี่ย มอแต่ตัวอยู่ว่าแต่กันเนี่ยเอาไปมาก็ยแต่ถั่วตัวกลัวเนี่ยตัวถูกกูเลยเนาะเนี่ยที่กลัวเนี่ยก็น่าคุยไปแล้ว
เออ เสียหายหมดเลยเนาะขาดทุนหมดเลยเนาะ
แต่ว่า ถ้าหากัมพูชากีเพราะเล่นกันละ <laughs> อบาตาดึงว่าสักกัน
ถ้ากัมพูชา
อาร์โอเมลวะ
หนีเข้าประเทศมากินข้าวที่ไทย
ไอ้ตัวแกบุเคดา
เนี่ยแกแต่หาแล้วทางเนี่ยกูกับมุนเนาะ ลูนอซีเนี่ยยังกันเนี่ยลูลอคุยดูมุนเนาะ <coughs> ซีมัวแล้วนะจ๊ะนะ
เชกาเนี่ย
มันน่าไปอ่ะที่เล็กที่นะ
อาลูเค ถ้าหากัมพูชาเชกาดีตอนนี้
นี่เนี่ยกัมพูชา กัมพูชาตัวเนี้ยป่ะ อันนี้คอนเทนนะ
ได้ก็เมียนละ
เลยพี่ได้
ของปลอมอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะเว้ยใครได้ของแท้นี่นะไม่รู้ยัง จะไปไหนหรอ
เด้รู้รอยเชื่อกูจ้ะ ฮะ
ได้ที่แหละ ไปเอาสิ